สติ๊กเกอร์ Saint Seiya
โยมีให้สะสมถึง 240 แบบ เฮ้ย สมุดสะสมสติ๊กเกอร์ Saint Seiya จริงด้วย เฮ้ยให้
เป็น
figure Saint Seiya ด้วยเหรอ
สวัสดีครับเหมือนเดิมเจ้าเดิมใครส่งมาครับหลิน
สวัสดีค่ะ โอเดนย่าส่งมาให้รีวิว
สติ๊กเกอร์ Saint Seiya Saint Seiya ดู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 
โย อาบุลูบดีเด
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับต้องพูดตรงๆเลยพี่แซมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อุตส่าห์ส่งมาให้เรานะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนะมีอะไรบ้างโอ้มันเป็นแบบนี้หลิน
ก่อนหน้านั้นจะเป็นซองโอเดนย่าใช่ไหมล่ะที่เรารีวิวของ Saint Seiya กัน คราวนี้มาในรูปแบบขนมกล่องเล็กๆนะคะ มีให้สะสมถึง 240 แบบ
248
ของโอเดนย่านี่ต้องบอกก่อนว่าแบบเขาที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยหลายๆปีคือ100 up 200 up แบบเขาอะเนาะเยอะมาก
มา
เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะ โอ้ อันนี้มัน รู้เลยสมุดสะสมใช่ไหม
ใช่สมุดสะสมสติ๊กเกอร์ Saint Seiya
เฮ้ย สมุดสะสมสติ๊กเกอร์ Saint Seiya จริงด้วย คือเขาไม่บอกว่าสะสมสติ๊กเกอร์ธรรมดาครบ1เล่มแลกชุดการ์ดโอเดนย่า Saint Seiya พร้อมกับแผ่นที่ระลึกไปได้เลย มีครบแบบ1เล่ม3เล่ม แล้วก็ครบ6เล่มนะคะ เขาก็จะให้แบบเหมือนแผ่นฐานตั้ง แล้วก็พร้อมกับใส่การ์ดไปด้วย
ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับแคมเปญพิเศษนะครับสะสมสติ๊กเกอร์แบบ A นะครับครบ12แบบนะครับนี่เลยคุณจะได้เลย figure Saint Seiya ครับเป็น
เฮ้ยให้ figure Saint Seiya ด้วยเหรอ
ครบ12แบบเลยครับผลิตบันไดปี 1987 ตัวรุ่นที่แบบมืออย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ย สุดยอดอะสุดยอด
ตอนเด็กๆพี่อยากได้อย่างนี้
ไม่มีแล้วนะปัจจุบันเนี้ยทุกคน นี่ไงเป็นแบบนี้เลยทุกคนนะ โอ้โหหลินไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพี่โบ
นะครับเพื่อไหม
อันนี้คือเขาอะทำแผ่นปิดดีมากเลย เพราะว่าตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าสมุดเขามันเป็นแบบฟอยล์ กันแบบรอยขีดข่วนเขาก็เลยปิดไว้ให้อย่างนี้สำหรับคนที่แบบเขาสะสมสมุดด้วยเนาะ เนี่ย
หลินเดี๋ยวรบกวนเปิดอีกเล่มหนึ่งครับหลิน
อีกเล่มนึงไม่เหมือนกันแน่เลย
เผื่อเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเหมือนกันก็ไม่เป็นไร
ไม่เหมือนกันเลย
โอ้ไม่เหมือนเลยรุ่นนี้
พิเศษแถมฟรีทุกเล่มภาพโปสเตอร์จาก Saint Seiya อ๋อ ก็คือแถมนี่ไง ชุดนี้นะ ชุดที่หลินชี้อยู่เนี่ย ก็คือมีแถมโปสเตอร์ด้วย
อ๋อ
โปสเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอ้12ราศี
นี่โหยุคพี่โบ 90 แบบพี่โบคือ
ดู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 
โอ้โคตรเท่
ดาดียังไม่เป็นผู้ร้าย
นะ อ๋อ ก็คือทั้งสองเล่มก็คือมันมีทั้งสองแบบ
นะขออนุญาตนะครับอันนี้
เล่มนี้ก็มีแถมโปสเตอร์
โปสเตอร์
Saint Seiya เหมือนกัน
อ้าวคนละลาย
ไหน โออลังชาง
นี่ลิ้นถือไว้เดี๋ยวพี่ทำท่า
นะคะ
Saint Seiya
อะไร
มัด ดาวตก ถ้าโหงก็โหงก็อย่างนี้
พี่โบถ้าก่อนหน้านี้พี่โบเหมือนนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่คนแก่เขาชอบแบบทำกันอะรำมวยจีนอะ เออพี่โบเหมือนรำไทยเจ๊กเลย
มันก็รำไทยเก๊กกันแหละแต่ว่าเขาก็ใส่พลังออร่าอ๋อ
เหมือนแบบตอนทุกประมาณ 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยหลิงจะเห็นแบบคนที่แบบอายุประมาณ70-80มารำไทยเก๊กอย่างเงี้ย
โอโรนาเอ็กคูชั่นตูม
เออแบบเดียวกันเลยอะ
จ้ามาเดี๋ยวเราลองมาแกะก่อนว่ากล่องนึงมันเป็นยังไงบ้างนะมาลองแกะดู
ซองกล่องหนึ่งแบบนี้นะคะก็คือจะได้สติกเกอร์กี่ใบกันนะ โอ้ มีให้สะสม 1 2 3 4 5 6 7 8 1ซองเงี้ย1กล่องแบบเนี้ยคือจะได้8
เดี๋ยวบอกก่อนมันมีแบบนี้ด้วยนะครับน้องหลินมีแบบโฮโลแกรม
อ๋อเขาเรียกว่าโฮโลแกรม
กับไม่โฮโลแกรมธรรมดา
ขออนุญาตนะให้ดูหน่อยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสะสมโฮโลแกรมนี่คือเราจะแลกได้เหมือนกันปะงั้นธรรมดาก็จะเป็นแบบไม่มีความเหลือบๆเนาะ
นี่ไงเขาหนึ่งซองเนี่ยพี่แกะมาป่ะจะให้ใบหนึ่งใบสองสองใบทุกๆสองใบแล้วนี่ก็เป็นธรรมดา
ซอง 8
อย่างนี้เลยถ้าเราไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้ทีมงานมาช่วยแกะแล้วมาดูว่าเราได้โฮโลแกรมกี่ใบได้ครับ
จะได้ครบหรือเปล่า
แล้วได้ครบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูมา โอเค
มา
มาแกะแล้วทุกซองนะครับหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีโฮโลแกรม2ใบนะครับก็โฮโลแกรมธรรมดาเป็นแบบนี้ให้หลินให้เทียบระหว่างตัวนี้
ต่อ นี่อันนี้คือโฮโลแกรมนะคะส่วนอันนี้คือแบบธรรมดานะถ้าเกิดโฮโลแกรมกับธรรมดาก็ข้างล่างข้างหน้ามันก็เหมือนกันถ้าเกิดเป็นตัวเดี่ยวๆก็จะอยู่ที่ B C อะไรพวกเนี้ย
เหมือนกันหมดนะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นครับใบนี้ครับน้องหลิน2ใบนี้ เราเปิด2ลัง การันตี1ลังมี1ใบครบ12ใบได้สุ่มของเล่น1ตัวตัวปิ๊ก
ไอสุ่มของเล่นที่พี่โบบอกตั้งแต่ต้นคลิป
ใช่นะครับ1ตัวนะ1ตัวนี้
โอเค
ถ้าคุณอยากครบ12ใบคุณต้องซื้อประมาณ30ลัง
ก็นั่นแหละต้องซื้อ30ลังแต่ว่าลังหนึ่งก็ไม่น่าแพงมากนะ
ไม่แพงไม่แพง
นี่ข้างหลังก็มีสัญลักษณ์ด้วยของซากะกับมูดูเป็นสัญลักษณ์เหมือนราศีอะเนาะ สวยงามมาก
นะครับโฮโลแกรมก็ได้มาประมาณกองหนึ่งเนาะแต่ว่าเราได้ใบธรรมดามากองใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาแปะว่าใบธรรมดาเนี่ยไอโฮโลแกรมเนี่ยไม่น่าครบ เพราะว่ามัน
โฮโลแกรมทำใจแล้วเอาไปธรรมดาก่อน
เอาใบธรรมดาก่อนว่าเราจะครบหรือเปล่าซื้อ2ลังจะแปะได้ขนาดไหนเอามาดูกันไป
เย้ในที่สุดก็
ในที่สุด
เราค่อยเปิดนะว่าแบบยังไงสรุปว่าได้ครบไหม ไม่ครบ <laughs> มีแต่ความ
เอา มีทีมงานไม่แปะด้วย
เดี๋ยวมันไม่สวยไง มันอยู่ในแบบส่วนนี้ไง อาจจะแบบว่าเหน็บๆไว้ก่อนด้านข้าง โอ้โห มีแต่ความว่างเปล่า สองลังนะเนี่ย อันนี้คือสองลังของเรา
สองลัง
เราจะมาดูว่าตัวไหนคอม อันนี้แค่แบบสองยังหายากเลยนะ เอาจริงๆ แต่น่าจะได้ซ้ำเยอะแหละ อันนี้เบอร์ 49 ก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรครบเลย เรามาลุ้นกัน ได้ครบ ก็มีเล่าประวัติ ด้วยนะ นี่ก็ครบเหมือนกัน ชื่ออะไรซุน
ชุน
อันนี้คือประวัติเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่เคยดูดราก้อนบอลมาก่อน หรือว่าอยากศึกษาดู
หยุด Saint Seiya
แต่ว่าฝั่งเนี้ยค่อนข้างครบหมดเลย เย่ ยกเว้นตัวนี้
โอเค ก็มันต้องไม่ครบอ่ะนะเปิดต่อ
โอ้พบกับความว่างเปล่าต่อ
นี่ไง คิ
อันนี้ครบอยู่ ครบอยู่ ขาดครึ่ง <laughs> มาแค่ตัวเดียว นี่อะไร เบอร์อะไร 154
เล็บมาร์กไง
มาแค่นี้ พี่โบ
ใช่
มาแค่นี้
นี่โอ้โห
นี่ตำนานของพี่โบเล่ามาเลยมา
โอ้โหชากะโอ้ลีโอมีลีโอมีชากะ
<coughs> ตัวไหนบ้างอ่ะ เอาตัวที่มันครบก่อนสิ
นี่ก็นี่ลีโอไง
<laughs> ทำเป็นแผ่นภาพแบบว่าอะไรอ่ะ แฟนพันธุ์แท้อ่ะ
ตัวนี้คือใครครับดูน
ก็ไม่แพ้
ดูน
เอ้ยแต่นี้เสียดายอะค่ะ168ก็จะคอมแล้ว
นี่ไรบ้าไรบ้า
ไหนบ้า
เด็กๆทุกคนรักครับตอนนั้นใครๆก็ซื้อไรบ้าก่อนครับเพราะของเล่นเยอะดี
โอ้195อยู่ตรงนี้ แต่ไม่ครบนะคะ จะประมาณนี้แหละทุกคน นี่มีอาเทนาที่แบบครบ รูปนี้
อ่ะเดี๋ยวบอกวิธีการสะสมว่าถ้าสะสมครบเป็นยังไงบ้างนะครับง่ายๆไอ้หนึ่งเล่มเนี่ยถ้าครบนะแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะได้มีชุดการ์ดของ Saint Seiya ให้นะครับแล้วก็มีการ์ดพิเศษแถมให้1อันถ้าสะสมเลเซอร์นะครับครบ3เล่มนะครับก็จะมีการ์ดที่เป็นแบบ Gold Saint ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสะสมธรรมดาครบ6เล่มหรือเลเซอร์ครบ2เล่มเป็นอะคริลิกเอาไว้ใส่การ์ด
ก็ ว้าวเหมือนเคยเห็นในงานยังไงไม่รู้อ่ะ
เลเซอร์ครบ7เล่มนี่เลยเป็นอะคริลิกอันใหญ่เอาไว้ใส่ Gold Saint
โห
ที่เราเคยเก็บอะปุ๊บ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 ประมาณนี้นะอันนี้ก็ประมาณนี้
มันมี trick พี่โบสำหรับใครที่ว่าเอ้ยสงสัยว่าทำไมไม่ครบทำไมมันซ้ำเยอะมันมี trick ก็คือสามารถหาตามหลายสาขาได้ นะเขาบอกว่าอย่าไปอยู่สาขาเดียวอย่าไปอยู่จุดเดียวมันมีแบบหลายจังหวัดก็ไปหาหลายจังหวัดกัน
อย่างงั้นแกกับฉันเดี๋ยวขี่ไปรอบ 70 จังหวัด
77 จังหวัดอ่ะ
ซื้อจังหวัดนี้จังหวัดนี้ที่เราแพ็ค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 มันจะได้กระจาย
เออ ใช่
แกซื้องี้นะไปกับฉัน
ไม่ไป
แล้วก็อันนี้ครบก็แถมนะแต่เราก็ได้แค่2ใบโดยอัตราเฉลี่ยคือเราเปิด2รังก็จะมี2ใบขึ้นมา
คือการันตีแน่นอน
การันตีแน่นอนนะก็ลองดูนะใครอยากจะรู้ว่าซื้อที่ไหนยังไงอะไรยังไงก็สั่งซื้อในเซเว่นละกันเนาะลองไปดูออนไลน์ดูละกันเนาะ
แล้วก็ฝากติดตามเพจโอเดนย่าด้วยนะคะ
โอเควันนี้ขอขอบคุณนะครับทางโอเดนย่านะครับที่เอาของมาให้พวกเราได้เปิดกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าจะลงทุนอันนี้ก็คิดดีๆแล้วกันเพราะว่าโอกาสที่จะซ้ำมันเยอะ
เอ้าเดี๋ยวพูดว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ไม่โอกาสที่จะซ้ำมันเยอะนะครับถ้าจะซื้อแนะนำซื้อสัก
<laughs>
2-3 ลังก็เอามาเทรดกันนะครับเผื่อทางโอเดนย่าเนี่ยจัดงาน trade day เกี่ยวกับพวก Saint Seiya ตอนหน้าไปดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ